สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็นKOMATSUนะคะ รุ่น JH30B นะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้บุ้งกีตักได้ประมาณ 1 คิวนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นอีซูซุนะคะ 4 สูบ สนใจโทรที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ตัวบุ้งกี่แล้วก็ ตอกยางนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ